สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 200 บาทนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับทำเงินฟรี 100% ใครที่สนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet เนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับเราสามารถทำการถอนเงินได้นะครับตั้งแต่ 10 บาทถึง 500 บาทเลยนะครับในการถอนเงินใครที่สนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถกดค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีการเสียเงินนะครับสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปเกมนี้เลยใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยสำหรับใครที่สมัครไปแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนนะครับตั้งแต่ด้านบนซ้ายมือลงมาด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนการถอนเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านบนซ้ายมือกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับตัวเพชรสีแดงนะครับก็คือคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน TrueMoney Wallet ในการทำตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้ว่าคะแนนของเราเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้าง 1 คือการเล่นเกม 2 คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นประวัติคะแนนของเราให้ดูนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่2นะครับก็คือการถอนเงินการถอนเงินเนี่ยจะเป็นการใช้ในส่วนของคะแนนเพชรสีแดงของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเข้า TrueMoney Wallet ถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่จำนวน 10 บาท ก็คือขั้นต่ำในการแลกซึ่งจำนวน 10 บาทเนี่ยมันจะแลกได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับไม่สามารถแลกได้หลายครั้งเนาะพอเราแลกจำนวน 10 บาทไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนที่จำนวน 20 50 200 แล้วก็ 500 บาท 1 วันนะครับเราสามารถแลกได้โดยที่ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับแล้วก็ยอดเงินเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดในการแลกเนาะสมมุติว่าเรามียอดเงินอยู่ที่100 บาท ซึ่งรายการ 100 บาทเนี่ยมันไม่มีเราสามารถเลือกเป็นรายการ 25 ครั้งก็ได้หรือว่าจะแลกเป็น 50 บาท 2 ครั้งก็ได้เหมือนกันสมมุติเราต้องการแลกเงินที่ 1,000 บาท ถ้าเรามียอดเงิน 1,000 บาท แล้วก็กดเลือกรายการ 500 บาทเนี่ย2ครั้งได้เลยนะครับอันนี้เราสามารถแลกได้เลยเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วเนาะที่ผมจะทำการแลกเนี่ยผมจะแลกไปที่รายการ 200 นะครับแต่ว่าจำนวนเพชรเนี่ยมันยังขาดอยู่นะครับยังไม่ครบเนาะขาดอีกประมาณ 400 กว่าคะแนนเดี๋ยวต้องเก็บให้ครบก่อนเดี๋ยวจะมาแลกในคลิปถัดไปนะครับต่อมานะครับวิธีการหา คะแนนตรงนี้เนี่ยเขามีให้เราทำด้วยเนาะเล่นเพื่อสร้างรายได้จากเว็บไซต์ของ Time War เราสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของเขาได้นะครับมันก็จะมีการทำคะแนนนะครับโดยการล็อกอินเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์ของก่อนนะครับมันจะมีการคลิกในส่วนของโฆษณาผ่านเว็บไซต์ต่างๆการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของประวัติการเงินของเราเนาะจำนวน50 บาทนะครับที่เราเคยแลกไปก่อนหน้านี้มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของเลข12ด้านบนขวามือเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตั๋วนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมวิธีการหาตั๋วนะครับเขาแบ่งเป็น3วิธี1คือการรับชมคลิปวิดีโอโฆษณานะครับ2คือการเล่นเกมนะครับอย่างน้อย1เพชรนะครับเราจะได้รับ1ตั๋วและก็การรับฟรีตรงนี้นะครับสามารถกดรับได้เลยประมาณนี้นะครับต่อไป3ขีดด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าบัญชีของเราก็คือชื่อบัญชีสามารถกดออกจากระบบได้นะต่อไปด้านขวามือนะครับที่เป็นรูปจอยเกมนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเกมที่เราสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งในการทำภารกิจเพิ่มได้ตรงนี้เราต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนถึงเราจะทำในส่วนของเพชรได้เนาะก็กด Play นะครับเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องนั่นเองต่อไปนะครับก็คือการเชิญนะครับการเชิญเนี่ยเราสามารถทำการเชิญหรือว่าโปรโมทแอปได้ตามช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลยกดเชิญทันทีนะครับมันก็จะแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทหรือว่าแนะนำต่อได้การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำถ้าเราไม่ทำการเชิญเพื่อนเราก็สามารถแลกเงินได้ปกติเหมือนเดิมไม่มีผลในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญนะครับในการถอนเงินเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของรหัสอ้างอิงของเราคือว่าเราสามารถใช้รหัสโค้ดนี้ในการแนะนำให้เขากรอกรหัสโค้ดของเราได้วิธีการรับ100เพชรนะครับต้องให้เขาดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำกรอกรหัสอ้างอิงทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย1คะแนนจากการเล่นเกมหรือว่าเว็บไซต์ของ Time War เราจะได้รับ100คะแนนและก็รับคะแนนได้โดยที่ไม่จำกัดเลยก็คือจะได้รับ 30% ของคะแนนของเพื่อนทั้งหมดนะครับอันนี้คือการรับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับสามารถไปทำเพิ่มเติมได้เลยต่อมาในส่วนของการ์ดนะครับผมตัวการ์ดเนี่ยก็คือเราจะได้รับจากการเล่นเกมต่อรูปภาพเนาะเราสามารถสะสมการ์ดตรงนี้ในการเปิดกล่องในการรับเพชรเพิ่มได้นะครับผมก็ดูตรงนี้เลยนะครับว่าเรายังขาดอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอาหาร1นะครับขาดไป6รูปภาพแล้วก็เป็นรูปในเมืองนะครับขาดไปอีก2รูปภาพเราถึงจะเปิดกล่องได้แล้วก็เป็นรูปผู้หญิงคู่กันเนี่ยขาดไปอีก2รูปเนาะถึงจะได้รับ50เพชรแล้วก็มาดูได้เลยนะครับประมาณนี้ต่อไปวิธีการเล่นเกมนะครับเล่นอย่างไรนะครับก็สังเกตตรงนี้จะมีรูปนะครับเป็นรูปภาพที่ยังขาดช่องว่างอยู่ในการเลือกนะครับแล้วก็มากดเลือกรูปภาพให้ถูกต้องนะครับผมว่ารูปเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็กดเลือกให้มันถูกนะครับผมก็สังเกตดูในรูปสี่เหลี่ยมเนาะว่ามันขาดอะไรไป แล้วก็กดเลือกให้มันถูกนะครับถ้ามันผิดเนี่ยมันก็จะขึ้นกากบาทแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมเลือกผิดไปเนาะต่อไปรูปสุดท้ายนะครับแล้วก็มาเลือกโอเคนะครับถ้าเราทำจบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับคุณเพิ่งเปิดกล่องใหม่นะครับมันก็จะมีรูปภาพให้เราไปสะสมเพื่อที่จะทำการเปิดกล่องเพิ่มนะครับก็จะได้รับเพชรด้วยนะโอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการเล่นเกมต่อรูปภาพนะครับการเล่นเนี่ยไม่ยากนะครับผมก็ทำตามแต่ละเมนูได้เลยถ้าหากว่าเราอยากจะมีคะแนนหรือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถไปกดเชิญเพื่อนได้นะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับการใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับเดี๋ยวจะลงเป็นอีก1คลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าผมอยากจะถอนที่รายการ200 บาทนะครับผมคะแนนเนี่ยขาดอีกแค่400 กว่าคะแนนน่าจะได้แล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยสำหรับใครที่สมัครไปแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนนะครับตั้งแต่ด้านบนซ้ายมือลงมาด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนการถอนเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านบนซ้ายมือกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับตัวเพชรสีแดงนะครับก็คือคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน True Money Wallet ในการทำตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้ว่าคะแนนของเราเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้าง 1 คือการเล่นเกม 2 คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นประวัติคะแนนของเราให้ดูนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่2นะครับก็คือการถอนเงินการถอนเงินเนี่ยจะเป็นการใช้ในส่วนของคะแนนเพชรสีแดงของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเข้า True Money Wallet ถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่จำนวน10 บาทก็คือขั้นต่ำในการแลกซึ่งจำนวน10 บาทเนี่ยมันจะแลกได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับไม่สามารถแลกได้หลายครั้งเนาะพอเราแลกจำนวน10 บาทไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนที่จำนวน20 50 200 แล้วก็500 บาท 1 วันนะครับเราสามารถแลกได้โดยที่ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับแล้วก็ยอดเงินเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดในการแลกเนาะสมมุติว่าเรามียอดเงินอยู่ที่100 บาทซึ่งรายการ100 บาทเนี่ยมันไม่มีเราสามารถเลือกเป็นรายการ25 ครั้งก็ได้หรือว่าจะแลกเป็น50 บาท2 ครั้งก็ได้เหมือนกันสมมุติเราต้องการแลกเงินที่ 1,000 บาทถ้าเรามียอดเงิน 1,000 บาทแล้วก็กดเลือกรายการ500 บาทเนี่ย2ครั้งได้เลยนะครับอันนี้เราสามารถแลกได้เลยเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วเนาะที่ผมจะทำการแลกเนี่ยผมจะแลกไปที่รายการ200นะครับแต่ว่าจำนวนเพชรเนี่ยมันยังขาดอยู่นะครับยังไม่ครบเนาะขาดอีกประมาณ400 กว่าคะแนนเดี๋ยวต้องเก็บให้ครบก่อนเดี๋ยวจะมาแลกในคลิปถัดไปนะครับต่อมานะครับวิธีการหา คะแนนตรงนี้เนี่ยเขามีให้เราทำด้วยเนาะเล่นเพื่อสร้างรายได้จากเว็บไซต์ของ Time War เราสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของเขาได้นะครับมันก็จะมีการทำคะแนนนะครับโดยการล็อกอินเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์ของก่อนนะครับมันจะมีการคลิกในส่วนของโฆษณาผ่านเว็บไซต์ต่างๆการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของประวัติการเงินของเราเนาะจำนวน50 บาทนะครับที่เราเคยแลกไปก่อนหน้านี้มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของเลข12ด้านบนขวามือเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตั๋วนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมวิธีการหาตั๋วนะครับเขาแบ่งเป็น3วิธี 1 คือการรับชมคลิปวิดีโอโฆษณานะครับ2คือการเล่นเกมนะครับอย่างน้อย1เพชรนะครับเราจะได้รับ1ตั๋วและก็การรับฟรีตรงนี้นะครับสามารถกดรับได้เลยประมาณนี้นะครับต่อไป3ขีดด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าบัญชีของเราก็คือชื่อบัญชีสามารถกดออกจากระบบได้นะต่อไปด้านขวามือนะครับที่เป็นรูปจอยเกมนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเกมที่เราสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งในการทำภารกิจเพิ่มได้ตรงนี้เราต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนถึงเราจะทำในส่วนของเพชรได้เนาะก็กด Play นะครับเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องนั่นเองต่อไปนะครับก็คือการเชิญนะครับการเชิญเนี่ยเราสามารถทำการเชิญหรือว่าโปรโมทแอปได้ตามช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลยกดเชิญทันทีนะครับมันก็จะแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทหรือว่าแนะนำต่อได้การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำถ้าเราไม่ทำการเชิญเพื่อนเราก็สามารถแลกเงินได้ปกติเหมือนเดิมไม่มีผลในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญนะครับในการถอนเงินเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของรหัสอ้างอิงของเราคือว่าเราสามารถใช้รหัสโค้ดนี้ในการแนะนำให้เขากรอกรหัสโค้ดของเราได้วิธีการรับ100เพชรนะครับต้องให้เขาดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำกรอกรหัสอ้างอิงทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย1คะแนนจากการเล่นเกมหรือว่าเว็บไซต์ของ Time War เราจะได้รับ100คะแนนและก็รับคะแนนได้โดยที่ไม่จำกัดเลยก็คือจะได้รับ 30% ของคะแนนของเพื่อนทั้งหมดนะครับอันนี้คือการรับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับสามารถไปทำเพิ่มเติมได้เลยต่อมาในส่วนของการ์ดนะครับผมตัวการ์ดเนี่ยก็คือเราจะได้รับจากการเล่นเกมต่อรูปภาพเนาะเราสามารถสะสมการ์ดตรงนี้ในการเปิดกล่องในการรับเพชรเพิ่มได้นะครับผมก็ดูตรงนี้เลยนะครับว่าเรายังขาดอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอาหาร1นะครับขาดไป6รูปภาพแล้วก็เป็นรูปในเมืองนะครับขาดไปอีก2รูปภาพเนาะถึงจะเปิดกล่องได้แล้วก็เป็นรูปผู้หญิงคู่กันเนี่ยขาดไปอีก2รูปเนาะถึงจะได้รับ50เพชรแล้วก็มาดูได้เลยนะครับประมาณนี้ต่อไปวิธีการเล่นเกมนะครับเล่นอย่างไรนะครับก็สังเกตตรงนี้จะมีรูปนะครับเป็นรูปภาพที่ยังขาดช่องว่างอยู่ในการเลือกนะครับแล้วก็มากดเลือกรูปภาพให้ถูกต้องนะครับผมว่ารูปเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็กดเลือกให้มันถูกนะครับผมก็สังเกตดูในรูปสี่เหลี่ยมเนาะว่ามันขาดอะไรไป แล้วก็กดเลือกให้มันถูกนะครับถ้ามันผิดเนี่ยมันก็จะขึ้นกากบาทแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมเลือกผิดไปเนาะต่อไปรูปสุดท้ายนะครับแล้วก็มาเลือกโอเคนะครับถ้าเราทำจบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับคุณเพิ่งเปิดกล่องใหม่นะครับมันก็จะมีรูปภาพให้เราไปสะสมเพื่อที่จะทำการเปิดกล่องเพิ่มนะครับก็จะได้รับเพชรด้วยนะโอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการเล่นเกมต่อรูปภาพนะครับการเล่นเนี่ยไม่ยากนะครับผมก็ทำตามแต่ละเมนูได้เลยถ้าหากว่าเราอยากจะมีคะแนนหรือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถไปกดเชิญเพื่อนได้นะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับการใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับเดี๋ยวจะลงเป็นอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าผมอยากจะถอนที่รายการ200 บาทนะครับผมคะแนนเนี่ยขาดอีกแค่400กว่าคะแนนน่าจะได้แล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ